ให้ฉันบอกข้อเท็จจริงกับคุณนะ สายการผลิตอัตโนมัติที่ทันสมัยของเราสามารถผลิตแผ่นพื้นยกได้ถึง 5,000 แผ่นในแต่ละวันเลยนะ ใช่แล้ว 5,000 แผ่นต่อวันในสายการผลิตเดียว ความสามารถในการผลิตแบบนี้หมายความว่าคุณสามารถบอกลาให้กับซัพพลายเออร์ที่ไม่น่าเชื่อถือได้แล้ว ที่มักจะสัญญามากเกินไป แต่ส่งมอบน้อยเกินไป ลองนึกภาพดูนะ โครงการของคุณดำเนินไปอย่างราบรื่น ทุกส่วนประกอบมาถึงตรงเวลาที่ต้องการพอดี ที่นี่วะ โรงงานอันทันสมัยของเราในประเทศจีนใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีขั้นสูงและการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าแผงแต่ละแผงไม่เพียงแต่ตรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรม แต่ยังเกินกว่ามาตรฐานอีกด้วย เราทราบดีว่าความเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นที่จะมอบบริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพตรงเวลาทุกครั้ง คุณกำลังทำงานในโครงการที่มีความเสี่ยงสูงอยู่หรือเปล่า คุณต้องการพื้นยกที่รับประกันประสิทธิภาพและความทนทานหรือเปล่า กับ Abeite คุณไม่ได้แค่ได้ผลิตภัณฑ์นะ คุณกำลังได้พันธมิตรที่เข้าใจความต้องการของคุณและมุ่งมั่นที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ ความสามารถในการผลิตที่เชื่อถือได้และสามารถขยายได้ของเราหมายความว่าไม่ว่าคำสั่งซื้อของคุณจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนเราก็พร้อมที่จะรองรับคุณเสมอ อย่าให้การล่าช้าทำให้คุณต้องหยุดชะงักนะ ติดต่อเราได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อเรียนรู้ว่าแผงพื้นที่ยกสูงคุณภาพสูงของเราจะช่วยยกระดับธุรกิจของคุณ และทำให้โครงการของคุณดำเนินไปได้อย่างถูกทางได้อย่างไร เลือก Abeite ที่ความแม่นยำพบกับความเชื่อถือได้ในทุกแผ่น